กินข้าวมาเป็น
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเด้
สบายดีพี่น้องเบิดตะกูทุกคนกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
อ อยู่เพื่อนก็ทำแม่สองคนพี่น้องมาเนี่ย
ป๊าดโธ่สามสิกินอยู่สองคน
อืม
หมูกับเครื่องตั้งซ้ำ
อืม อยู่กับทำแม่สองคนเฮ็ดกับข้าวให้ สิปิ้งหมูกับปิ้งปลาทูพี่น้องปลาทูเขาปิ้งแล้วแล้วแล้วปิ้งหมูกับขัวหมู
คือเห็ดลายแท้อยู่สองคนก็ได้ เนาะ
เพื่อน
กินเบิดเหรอ
เพื่อคนงานพี่น้องเอ้ย ให้เขาเจ้าให้พี่น้องมาซอยเกี่ยวข้าวมื้อนี้นะโอ้ย
โอ้ยเขาหยาพี่น้องเอ้ยหาเอื้อหาน้องลูกหลานมาจ่อย
บ่มื้อนะ ข้าวหญ้า หาลูกหลาน
มาเลือกหยา
คันผู้อื่นเขาเจ้าก็บ่มาดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ลูกหลาน บ่แม่นว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้า ปิ๊บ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 
มาเลือกหยา
อยู่เรือนกันสองคนกับเฒ่าแม่เขาบ่ได้แม่น้องเทียนสิกลับสุรินทร์ ยังบ่ทันฮู้พี่น้องข้าวกำลังสุกเต็มนา
เกี่ยวกับเจ้าก้อนพี่น้องเอ้ย มันแห่งกับพ้นดีปีเนี่ยโอ้ย
พอดีตอนถ่ายทำไมวะ
พบผ้าพบพ้นเหรอ อันนี้ตาเขาไว้ให้นะ
เขาตากไปเลยมื้อเช้านี่น่ะ
เอาไปหักกัน
เพิ่นกินข้าวรอบสองค่ะแม่พี่น้องเทื่อละสี่ห้าค่ำมาแหละ ผู้เฒ่าเนาะมันหนาวก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
มันอาหารบ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย
อาหารบ่ถูกปากปิ้งปลาเค็ง กบบ่มีพี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกินน้ำจักสิไปขุดกบให้แล้วก็ จิหล่อเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ส่งบ่ได้แล้ว เพราะว่า คนขุดก็เกี่ยวข้าวคนที่ส่งก็เกี่ยวข้าวบัดนี้ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้ากินปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าบ่ได้หยังกิน เฮ็ดได้นั่นแหละ โทรไปว่าคนคนขุดมื้อนี้เกี่ยวข้าวเลย โอ้ย ว่าสิส่งอันไปให้ทาง เอื้อยทางฝั่งไทยเรา ให้คนขุดไปเกี่ยวข้าวคันสิหาไปหาขุดให้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพื่อสิได้ร้อยโต บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บัดนี้จิหลอมันก็เริ่มมันสิมันสิดำมันไข่ออกเบิดเนาะแม่
อืม
มันก็ดำ
มันเว้าแล้ว
บ่ บ่ระยะห่างพี่น้องเฮาไปปิ้งหมูก่อนเด้อเดี๋ยวคนงานขึ้นมาเขาสิมันตาเขียวใส่เฮา เพราะว่าบ่าวมีกับบ่าวฝั่งลาวก็บ่อยู่มื้อนี้ไปธุระเพิ่น
บ่มีผู้เฮ็ดกินให้กิน
บ่มีผู้เฮ็ดกิน จำเป็นแม่น้องเทนต้องต้องมาลงมือเฮ็ดเองกินได้บ่ได้กินบ่ได้ก็แม่นต้องกินแหละมื้อนี้นะ ใส่แป้งนัวไปครึ่งถุง <laughs> กินบ่ได้ก็ต้องกินมื้อนี้นะเฮาน่ะบังคับเด้ไปพี่น้องไปซอยเฮาปิ้งหมู ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย หนังแหน่ซี้นน้ำผสมกันพี่น้อง ปลาทูเฮาปิ้งแล้วแล้ว ต่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้ปิ้งแมงวันให้คนงานกินหรอกเนาะโอ้ มันหลายค่ะ แม่ครัวประจำเฮือนบ่อยู่ แม่ครัวจำเป็นก็ต้องปิ้ง น้องสาวหล่าเคยหล่ากะ เกี่ยวข้าวนำคนงานพี่น้องเอ้ย หมดจอมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อผู้ใดอยากกินข้าวใหม่เนาะ
น้อยน้อยเออเออเออ
ปลาทูโลหนึ่ง
น้อยน้อยเออเออ
มื้อนี้ก็เราไปสั่งหมูมาสองโลเนาะ
น้อยน้อยเออเออ มันไปใจนอนหมาเนาะ
ปิ้งหมู พี่น้องเอ๋ย จักสิเผาหรือว่าจักสิย่างก็บ่ฮู้เด้อไผกำลังลุกเดี๋ยวนี้ อิ๊ว อ้าวเป็นหมูเผาหรือเป็นหมูย่างละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ต้องแกะลงแน่ในกลางห้อย
<laughs> แม่เอ้ย หมูเฮาจะเป็นหมูเผาหรือเป็นหมูย่างแม่เอ้ย อืม ผู้ตำหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ
คือบ่ใส่เตาตรงถ่านบ่แห้งบ่ฮะ
เฮ็ดน้ำตกมันก็บ่ได้แล้วเพราะว่าโอ้ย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 แม่แม่ ซอยเฮาแหน่แม่ซอยเฮาแหน่แม่
ใส่ถ่านต้องบ่แห้งนะ ไผสิไปใส่ถ่านหลาย
อืมเขาแม่ว่าสั้นๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ย
ใส่น้อยๆค้างแหมๆถ่านมันหลายโพดนะ
แม่ครัวจำเป็นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ ให้แม่น้องเท่นเฮ็ดกินให้คนงานนี่คนงานสิได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้อง
อัน <laughs> น้องซาลาว่า มันสิรอดบ่เนาะแม่บักเทนมื้อนี้ว่าซะ
อ้อ
อย่าพาประมาทเฮาพี่น้องเอ้ย คันเฮาเฮ็ดอาหารลาวแล้วมันบ่เชื่อเฮา
ลูกหลานสิได้กินย้อนอยู่บ่พี่น้องแนวนี้นะ
คันอาหารพวกผัดๆทอดๆน่ะมันเชื่อเฮาอยู่น้องซาลาคันอาหารนี่แบบ ลาวๆตำทอไอ้ <coughs> แกงซี้น่ะบ่เชื่อ
เอาออกอีกอัน
ทานนะแม่
แล้วใส่ไม้ขีดนะเล็กขีด
โพดโพพี่น้องเอ้ยวู้ ใส่ถ่านน้อยเดียวก็ขึ้นคือเก่า มันบ่แม่นพ่อน้องเท็นเด้อใจเย็นๆแบบว่าย่างไปเรื่อยๆนะ พ่อน้องเท็นมันมักย่าง เธอว่าโอ้เสียดายปีนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้าวให้แม่เลยมาว่ะ หมอก็เสียใจอย่างแฮงหมออยากมาจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ลูกก็สิปิดเทอมแหละเรียนอีกสองมื้อก็ปิดเทอมแหละ น้องน้ำว่าแม่หนูอีกเรียนอีกสองวันหนูปิดเทอมแล้วนะหมอว่า ลูกก็ได้ อันนี้หนังมันพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนกับเฒ่าแม่น่ะบ่ได้อยู่แต่เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเบิ่งงัวนำจ้า เปลี่ยนงัวเปลี่ยนควายนำ เราเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเฒ่าแม่เป็นคนย้ายงัวโอ๊ยบ่แม่น ซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้มันยามมันยากงัว ยามไร่ยามนานั่นแหละ คันเกี่ยวข้าวเบิดก็บ่ได้ยากดอกบาดนี้เอาลงไปผูกอยู่ไร่นาพู้น อีแม่เลาปลดงัวงัวมันของพี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวนำ หมูสองโล ไว้ขัวอันนี้นะ ให้ซะแม่ขัวดอกเพราะย้านคนงานกินบ่ได้ มันสิแซ่บเกินพี่น้องเอ้ย หรือว่าจะให้เจ๊ดำมันมาเฮ็ดเองดอกคนงาน เจ๊ดำเธอมาซอยมื้อนี้ สี่สี่คนครอบครัวเพิ่น ให้เจ๊ดำมาขัวเอาไป คันเอาขัวเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ โอ๊ยแซ่บบ่แซ่บก็มันกินนั่นน่ะเจ๊ดำเอ้ย แป้งนัวใส่ไปเลยเลยรัวๆ ปกติก็มีแกงหน่อไม้มันก็แซ่บเนาะพี่น้อง คนหลายๆ จักไปสิไปหาโดย โอ้ย ยังก็แม่ ฟังดูพี่น้อง บักตู้บักตู้เฮาเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยคุ้ยเศร้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลดคุ้ยก่อน พี่น้องเอ้ยหนังมัน หนังหมูบ่แม่นหนังมันพี่น้องเอ้ยได้ไปปลดคุ้ยกับพี่น้องเด้อ
เออ ให้สุกบ่ทางน่ะ
สุกแล้ว
สุกคือบ่ออกซะ
ไปเอาคุ้ยเขาลักอีกก่อนโอ้ย
ฮะมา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 
ไอ้แม่ย่างต่อพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันเข้าครัวพี่น้องครับเอาคุ้ยเขาลักก่อน
เอาผักทอดเป็ด
บักตู้เศร้าเลยว่าซั่น เฮ็ดกับข้าวใหญ่งัวใหญ่ควายโอ้ เขาแล้วเดี๋ยวสิส่วนที่แม่ขายควายสามโตวนี่
ขายเบิดนี่นะ
<laughs> ขายเบิดแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาไว้ดอก
ถ้าแม่กำลังล้นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่านั่นนะ
ล้นเอาแหละพี่น้องเอ้ย
ล้นเอา <laughs>
จักสิเฮ็ดได้เนาะเอาใส่ เอาใส่ก็บ่ได้
อืม ล้นนะโลด ไปเอาคุยกับผมเรียบร้อยเลือดเอากินน้ำบาดนี้ มาหุงเฮาก็หน่วยครึ่งพี่น้องเอ้ยจัก ขึ้นมาก็ให้เขาตำกินเองโลดมาหุงก็ได้ เขาสิตำไว้ เขาอยากเขากินบ่ได้หั้นนะ เพราะว่าเฮาบ่กินหวานเฮาบ่ใส่น้ำตาลเด้ กับข้าวนะเฮาบ่เฮ็ดหวานแต่ว่าของหวานเฮามักหวานเด้พี่น้อง อ้าวอีแม่เราก็ปิ้งเป็นคือกันได้พี่น้องเอ้ย
ล้นหมู ล้นหมูบ่แม่นปิ้งแม่นย่างได้พี่น้องซุ้มเอาโลด
ซุมมาโลดนางหมูก็ได้
ซุ้มเอาโลดนางหมูในเบิ่งตัวนี้คือยังบ่เห็น
แซ่บโพดโพแล้วกับข้าวเที่ยงมื้อนี้นะ บ่ได้มีแต่นี่เด้อพี่น้องปิ้งไก่เฮาก็มีใช่ไหมปิ้งไก่เฮาแม่ ขนม ข้าวจี่ไว้ให้คนงานใส่นมกิน หลายอย่างหลายประการนี่ ปิ้งไก่ก็สี่ปิ้งพี่น้อง หมูสองโล
ปิ้งไก่นะเขาบอกกิน
ปิ้งไก่ก็บ่กินอีกหวยบ่กินกินเองติ หมูสองโลปิ้งไก่สี่ปลาทูหนึ่ง โล ปาดมะหุงสองหน่วยพ่อว่าแม่ งานคนงานทำมื้อนี้นะ เหลือกินพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดสิหมุดจอมากินก็หมุนมาเด้อ เดี๋ยวถ้าแม่สิตำให้กินมื้อนี้มะหุงนะ <laughs> มีเรื่องสิบอกว่าถ้าแม่ก็บ่กินมะเขือมักอันมะเขือเทศเด้อพี่น้องเราบ่มักกับอัน น้ำตาลเราก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ยมันนอกมันนอกโลด ถ้าแม่เฮ็ดหยังพี่น้องอะนะ <laughs> ล้นเอาเอาพอแล้วแม่พอแล้วแม่เอ้ย
ล้น
อุ้ยสุกแล้ว แนวกินเฮาก็สิพอมีสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกของนาก็มีปลาทูนำนั่นแหละ อ่ะหลายอย่างอยู่พออยู่ดอกคนงานก็จักสิมีจักคนดอก ยินข่าวว่าสิบปลาย น้องเอ้ย
บ่ทันเห็น
เฮาบ่ทันได้ลงเห็นดอกให้หน้ามื้อนี้นะ
เป็นนั่นแม่ครัว
เป็นแม่ครัวจำเป็นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ความลาพระจากพี่น้องเพียงสินี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปเลยพี่น้อง
โทรทัศน์